ยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่แค่อาจจะไม่ได้เป็น PD เต็มตัวอีกแล้วค่ะ นี่คือบทบาท PD อย่างเต็มตัว ครั้งสุดท้ายที่ MUT สระบุรี 2025 ส่วนของ มิสแกรนด์สระบุรี 2026 แม่ยังคงเป็น PD ร่วม ที่ไม่ได้มีบทบาทเต็มตัวอีกต่อไปแล้ว นะคะทุกคน แม่เซ็นสัญญากับ มิสแกรนด์สระบุรี 2026 แล้วแต่ว่าแม่จะมีตัวแทนในการมาทำงานตรงนี้ ที่แม่ไม่ได้เป็นหลักอีกแล้ว นะคะทุกคน มัน อาจจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ได้ <laughs> แม่จะทำ recap นางงามแทนเมาส์มอยจอยๆแม่ก็ยังคงอยู่ตรงนี้ทุกคนเหมือนเดิม ไม่ได้หายไป แต่ว่าไม่ได้มีบทบาทในการที่จะไปเชียร์ไป เป็น PD อ่ะ แม่คงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปรับ PD ยอดเยี่ยมอีกแล้ว แบงค์ไม่ได้เป็น PD ค่ะแต่แม่จะมีคนอื่นเป็น PD ฝากติดตามนะ สำหรับมิสแกรนด์สระบุรี 2026 นะคะจะมี PD ร่วม ตัวแม่เองจะเป็นคน support และเป็น consult ค่ะ ก็ถือว่าเป็น PD แหละแต่ไม่ได้เป็น PD 100% เหมือนเดิมอีกแล้ว แม่ชี่ก็ยังมาช่วยทำอยู่นะคะแต่ว่าเราจะไม่ได้เป็น PD เป็นหลักแล้วค่ะ คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกำไรเลย มันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรนะ มันแค่เสียมันแค่พูดอะไรดีวะ บางคนอาจจะมองเราเป็นแรงบันดาลใจที่เราเดินมาขึ้นมาอยู่จุดที่เรียกว่าเกือบจะสูงสุดของการเป็น ผู้อำนวยการระดับกองระดับจังหวัด แต่แม่ตัดสินใจที่จะเลี้ยว เพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่มีทางให้ไปต่อแล้ว มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งเดินเข้าไป เพื่อจะเดินเข้าไปสู่ยอดเขาอะ แล้วพอเดินขึ้นไปถึงเกือบจะถึงยอดเขาแล้ว มองซ้ายมองขวาแล้วก็พยายามหาความหมายให้กับตัวเอง ว่า จริงๆแล้ว อะไรทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทบทวนกับตัวเองว่า มีอะไรรอเราอยู่ข้างหลัง สุดท้ายแล้ว ก็เลือกที่จะเดินลง เพราะว่ารู้สึกว่า ข้างล่างมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายรออยู่ วงการนางงามเป็นเหมือน สิ่งที่พิสูจน์ว่า ตัวเรามีความหมายมีคุณค่ามาก และตัวเราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้ได้สำเร็จ แต่ หลายๆครั้งที่ เราเดินไปแล้วเรารู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าเราเดินไปแล้วเรารู้สึกว่า ถามตัวเองตลอดเวลาว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเดินผิดทาง อะไรอย่างเงี้ย แม่เสียดายมากกับการที่แบบ จะต้อง ออกห่างจากทุกคนที่เคย สนิทกันหรือว่าเคย cheer up นางงามด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ แต่แม่รู้สึกว่า ถ้าเราเป็นแสงไฟ ที่เจิดจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดไหนเราก็จะเจิดจ้าได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้ตัวเอง เหนื่อยเกินไป จริงๆแม่ตั้งใจจะทำแค่ปีเดียวตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่ามันไปจนสุดจนมันถอยไม่ได้ พอปีนี้ต้องขอบคุณพิชชี่กับพี่เอสมากขอบคุณจากใจที่แบบ เข้ามาช่วยและทำให้แม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นได้มีเวลากับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้โฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำมากขึ้น แต่ แม่เสียดายทุกอย่างว่ามีหลายคนอยากมาอยู่ตรงนี้อยากเป็นอย่างเราหรือมีหลายคนอยากจะ ทำแบบเรา แต่เราเลือกที่จะขยับตัวลงมาเพราะว่ารู้สึกว่า เราเหนื่อยแล้ว แต่ว่าที่สุดแล้วก็ยังคงรักในมิสแกรนด์รักในองค์กร MGI รักในแบรนด์นี้และอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นี้ แต่แค่ลดบทบาทตัวเองลงนะทุกคนแม่อาจจะไม่ได้ PD อันดับหนึ่งไม่ได้เป็น PD ที่โดดเด่นอีกแล้วในต่อไปนี้ แต่แม่เลือกที่จะไปในทางที่ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ผ่านมาที่ support กันตลอด จริงๆแม่พิชชี่ก็ ลงจาก PD มิสแกรนด์ลำพูนลำปางมาช่วยกันก็คือก็ลดบทบาทตัวเองลงประมาณนึงแต่ว่า ทุกคนอาจจะเห็นว่าแม่เงียบลง เริ่มขยับตัวน้อยลงแต่ว่าถ้าเข้ากองประกวดแม่จะทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แม่ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนแต่ไม่ได้เป็น PD หลักอีกแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็น PD ที่จะทำทุกอย่างเองอีกแล้วนะคะทุกคนณเวลานี้ก็เป็นแบบนั้น คนที่ทำทุกอย่างหนักอย่างหนักคือพี่เอสกับพิชชี่นะคะแม่ฟินถอยออกมาพัก แล้วก็โฟกัสที่งานของตัวเองค่ะ ถูกต้องกุ๊กแม่จะตั้งใจว่าจะมีน้องในปีนี้นะคะ เรื่องนี้ยังไม่ได้บอกบอสนะทุกคนแต่ว่าแม่คิดว่าจะเข้าไปบอกบอสว่าแม่ขอแบบว่า อาจจะขยับตัวออกมานะคะ แต่ยังคงอยู่นะไม่ได้ไปไหนนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะให้กำลังใจทุกคนพร้อมที่จะออกมา ทำในสิ่งที่ทุกคนอยากให้ทำนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นหลักอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่แบบ support กันตลอดมาเลย PD Talk ยังอยู่กับ Miss Universe และ Miss Grand นะคะ ใน Miss Universe 2025 Miss Grand 2026 ยังคงมี PD Talk นะคะแต่แม่ฟินบทบาท PD ที่ ทุกคนเคยเห็น จะลดลงไปเกินครึ่งนะคะ ขอ support อยู่เบื้องหลัง ยังอยู่สระบุรีค่ะแต่มีคนอื่นที่จะขึ้นมาช่วยเป็น PD ร่วมนะคะ แม่เริ่ม ตั้งใจจะมีน้องอีกคนในปีนี้ ซึ่งจริงๆเลื่อนมา3 ปีแล้วนะคะ แค่แม่ยังอยู่ทุกคนแม่ไม่ได้หายแต่ว่าแม่ลดบทบาทตัวเองนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แม่ไม่ได้ทิ้งบอสแต่แม่ก็ต้องบอกว่าแม่จะต้องแบบ อาจจะไม่ได้ เป็นหลักแล้วกับตรงนี้อะไรเงี้ย อยากมีลูกแฝดแต่กลัวตัวเองแก่ แม่ก็ผูกพันกับทุกคนนะ เมนีมองน้องจะคลอดปีมังกรปีนี้ปี งูเล็กไหมลูก ตอนนี้มรสุมเยอะจับมือไปด้วยกันนะคะ ของแม่ไม่เรียกว่ามรสุมหรอกของแม่เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่ากลับมาต้องทบทวนถึง หน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบอะทุกคน ประมาณนี้แม่มีเวลาให้ครอบครัวน้อยแล้วก็มีเวลาให้ธุรกิจตัวเองน้อยมากแล้วไปทุ่มเทกับ มิสแกรนด์นางงามอะไรเงี้ย แล้วบางทีผลมันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับแบบ สิ่งที่ได้กลับมาในบางอย่างทำให้เราต้องทบทวนอย่างเงี้ยว่าเราต้อง ชีวิตเราต้องโฟกัสที่อะไรอะไรเงี้ยทุกคน แม่มีอยู่ ตอนนี้มีอันดาคนเดียวนะคะแล้วก็มีเอลินอีกคนนึงนะคะเป็นลูกสาวคนโตแต่เป็นลูกสาวคนโตที่ เป็นลูกของปาเอสมานะคะ ใช่แต่ว่าปีนี้คิดว่าวีนาจะทำให้แม่ประสบความสำเร็จนะ วีนาจะ fulfill แม่แล้วทำให้แม่แบบว่าลงได้อย่างสวยงามนะคะก็คาดหวังกับวีนามากๆนะ ทำในสิ่งที่รักและมีความสุขคือแม่ถามตัวเองอย่างนี้ทุกคน แม่ถาม ChatGPT ว่าฉันควรจะอยู่ตรงไงต่อไปกับตรงนี้ ChatGPT บอกว่าคุณยังมี passion ที่จะลุกขึ้นมาทำอย่างมีความสุขทุกวันไหม ถ้าคุณยังคงมี passion ที่จะลุกขึ้นมาทำอย่างมีความสุขทุกวันน่ะ ให้คุณทำมันต่อไปแต่ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้มี passion กับมันแล้วอะ ให้คุณถอยออกมา ก็คือไม่ได้หายไปแต่ว่าลดบทบาทตัวเองลงนะคะทุกคน ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วแหละตอนนี้ถูกไหมว่าแม่ลดบทบาทพยายามลดบทบาทตัวเองลง และยิ่งบ้านฟ้าแม่หายไปก็คือ คนก็จะได้สัมผัสแม่น้อยมากแม่จะพยายามมาอยู่ตรงนี้บ่อยๆนะ แม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตอย่าเพิ่งพูดอะไรไปมากกว่านี้ค่ะ นี่แหละตัดสินใจแล้วถึงพูดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ไม่มาบอกว่าแม่ฟินไม่ทำอะไรเลยทำไมแม่ฟินไม่ทำไมแม่ฟิน นี่คือสิ่งที่แม่ฟินทำอยู่ค่ะ ทุกคนแม่ฟินมีแม่ชีพีเอสที่ช่วยเหลือเต็มที่มากเลย ขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่ได้สองคนนี้แม่ฟินไม่รู้จะไปยังไงเลยปีนี้ มันไปต่อไม่ได้แล้วทุกคนมันไม่มีทางให้ไปแล้วอะหมายถึงมันไปสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ สูงตัวนี้ก็คือต้องประสบความสำเร็จด้วยกันมีคนมงสักคน ก็คือจบละ แม่ยังคงอยู่ด้วยกัน3คนในมิสแกรนด์สระบุรี 2026 และมิสแกรนด์ปทุมธานี 2026 นะคะ แต่ว่า ตัวแม่เองลดบทบาทตัวเองลงเป็นเพียง PD ร่วมเท่านั้นนะคะไม่มีใครบังคับแม่บอสไม่เคยบังคับไม่มีใครบังคับทั้งนั้นค่ะแต่ว่าตัวแม่เองอะ เป็นคนทำอะไรแล้วแบบไม่รู้จักปล่อยวางอะ ทำอะไรก็ต้องทำให้สุดทำอะไรก็ต้องทำแบบจนตัวเองเหนื่อยอะทุกคนรักนะทุกคน แม่มีลูก2คนค่ะตอนนี้ เคยไหมพวกแกอะ มีวันที่พวกแกรู้สึกว่าแบบ ดาวกับมันกับวงการพวกแกก็แค่ ออกไปจากกลุ่มนางงามแล้วแกก็ไปทำชีวิตของแกแต่ฉันออกไม่ได้อะ เข้าใจปะเข้าใจ feel ปะ get feel ปะ จะเมาส์มอยนางงามนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทมากแล้วนะคะต้อง บอกว่า ขอมอบบทบาทให้แม่ชีพีเอสเป็นหลักนะแม่ฟินขอกลับมา ทำสิ่งที่ต้องทำก่อนนะทุกคน แม่ทำเอเย่นสันแม่จะทำแล้วแม่ก็ทำไม่ได้ว่ะไม่มีเวลาคุยกับคนที่เขาจะปรึกษา แม่นอยเพราะเพจหายไม่ใช่เพจค่ะเฟซส่วนตัวเนาะ เหนื่อยก็พัก ไม่ได้อยู่บ้านฟ้านานแล้วใช่ไหมคะแม่ฟินจะขึ้นหิ้งเป็นตำนาน 100% ตลอดไป ให้คนอื่นได้เข้ามาขึ้นมาบ้างทุกคน คนที่กระเทยจะพูดถึงไม่ใช่แค่แม่มอร์ฟีนคนเดียวใช่ปะ แม่มีแผนจะมีน้อง คนอื่นจะสรุปไปอีกทางค่ะใช่ จริงๆคือแม่มีแผนจะมีน้องแล้วแม่ต้องโฟกัสกับครอบครัวและธุรกิจค่ะ แม่เป็นนัก recap เหรอจะดูเหรอ แม่ recap จะมีคนดูไหมทุกคน ถ้าแม่ recap จะมีคนดูอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแม่ recap เอา จะโดนทัวร์ลงไหม ทัศนีการมีลูกหนูไม่อยากมีแต่คนรอบตัวอยากให้มีหนูทำไงดี ถึงจุดหนึ่งที่เราทำอะไรไปเยอะๆแล้วแบบ เราไม่มีลูกอะเราจะรู้สึกว่าเราทำแบบไม่มีจุดหมาย ทำแบบไม่มีเป้าหมายทำไม่รู้ไม่ทำเพื่อใครตอนแรกนะไม่อยากมีลูกเลย เป็นผู้หญิงทำงานแล้วรู้สึกว่าการมีลูกเป็นการเสียเวลาชีวิตอะไรเงี้ย แต่พอมีลูกอะรู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มชีวิตรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบชีวิตนี่คือที่สุดของชีวิตอีกอย่างหนึ่ง